สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันที่ 21 ธันวาปี 67 นะครับ ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ จะขึ้นปีใหม่แล้วนะ ขอให้พี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ตะเวนแดก Channel ก็ มาร้านพี่ญาคนรุมอีกแล้ว วันนี้ก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนร้านใหม่นะครับ ปรับเปลี่ยนร้าน ปรับเปลี่ยน ตำแหน่งของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าโกดังนะครับ ของสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ใครมาไม่ถูกก็ กด GPS นะครับ พิมพ์ว่า พี่ญาคนรุมนะครับของสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ก็ จะขึ้นมาให้เราดูเลยครับนี่ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ขนมราคาถูกใครที่จะกลับบ้านนะครับ กลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็มาซื้อของฝากกันได้นะครับ มาซื้อของฝากกลับบ้าน ช่วง ปีใหม่กันได้นะครับ ของราคาถูกแล้วก็พี่ญาจะจัดโปรนะครับ จากขนม ราคา 20 บาท จัดโปร เหลือแค่ 10 บาทนะครับ ช่วงเวลา 10 นาทีนะครับ ของทุกวันนะครับ เรามาดูกันบรรยากาศเช้าๆนะครับนี่ ลูกค้าก็จะ ซื้อข้าวแกง 10 บาทนะครับ ก็มานั่งทานกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนน้ำพริกนะครับ เราเดินมาด้านหน้าโกดังนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำพริกนะครับ แล้วก็
แม่ไม่เก็บ
ของต่างๆนะครับ
แม่ไม่เก็บ
พี่ยาอยู่นะครับ
เราไม่เก็บ
หมูยอนะครับ หมูยอ จะซื้อเป็นของฝากได้นะครับ อันนี้จะเป็นไก่10 บาท
โคตรอึดเลย
โคตรดึกเลยนะ
นี่พี่ยาอยู่ดินแดงก็ไปมานี่ก็ตามมาอีก
คนอะไรไม่รู้
คือ
แล้วก็ล้มวันนั้นมาแล้วก็ล้มกลิ้งตรงนี้เลยนะดังบะ
บ้าที่หาย เลือดกระฉูดเลย
FC ประจำ
เลือดกระฉูดเลยอ่ะโอ้โห
แล้วก็ยังมาอีกไม่เก็บ
ยังหน้าด้านมาอีกอ่ะโอ้เลือดเลย
วันนี้มาซื้ออะไรครับ
ซื้อของกินนี่แหละค่ะ
อ๋อ นี่ครับ ไก่ชิ้นละ10 บาทนะครับ
หันทิศตะวันออกนี่แล้ว
แล้วก็จะมีข้าวแกง10 บาทนะครับ โอ้กุ้งทอดหมดแล้วนะครับกุ้งทอด ก็10 บาทนะครับ ชามหนึ่งได้ประมาณ 6-7 ตัวนี่โอ้โหหมดแล้ว กำลังขึ้นกำลังทอดใหม่นะครับ มันจะมีอะไรครับปลาผัดขึ้นช่ายนะครับกุ้งผัดผักบุ้งแกงผักบุ้ง นี่อันนี้เป็นปลานะครับ แล้วก็จะมีวันนี้จะมีอบวุ้นเส้นด้วย นี่ อบวุ้นเส้น อร่อยนะครับ ผัดมะเขือ ผัดขิงผัดผักนะครับ กับข้าวเยอะครับกับข้าวเยอะ มีพะโล้พะแนง แกงเขียวหวานฟัก ต้มยำ แล้วก็ มะระนะครับต้มจืดมะระ ส่วนนี้ก็จะมีเป็นขนมจีนนะครับเป็นแกง น้ำยาป่าน้ำยากะทินะครับ นี่ขนมจีนก็ถ้วยละ20 บาทนะครับผักไม่อั้นนะครับใส่เข้าไปเลยครับ ผักไม่อั้น น้ำเปล่าเราก็จะมีจำหน่ายตรงนี้เลยนะครับข้างๆ แล้วก็จะมี น้ำลำไยนะครับน้ำลำไย ร้านกาแฟบังนะครับก็จะย้ายมาอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้าโกดังเลย ร้านปลาทอดพี่ป๋องก็อยู่ด้านหน้านะครับ ปลาทอดปลาแดดเดียว ร้านขนมชั้นขนมเปียกปูนนะครับ ร้านข้าวหลามนะครับ นี่ก็จะมีเครื่อง ส้มตำนะครับ ซื้อไปก็ไปตำได้เลยนะครับนี่ ผักทองก็มีนะครับ ลูกชุบอยู่นะครับลูกชุบก็ยังมาเหมือนเดิม มีโต๊ะด้านข้างให้เราได้นั่งทานกันนะครับ ขนมกายศาสตร์นะครับ20 บาท ช่วงปีใหม่มาซื้อเป็นของขวัญได้นะครับ กลับบ้านนะครับแล้วก็จะมีปลาหมึก หมึกกระตอยนะครับแล้วก็ปลาแห้ง ขนมปังเนย นี่ทำกันใหม่ๆสดๆนะครับแล้วก็เต้าซอนะครับ อบกันใหม่ๆสดๆเรามาที่นี่เราจะได้กินของใหม่นะครับของใหม่ของสดเลยนะครับทำใหม่ๆเป็นขึ้นอบนะครับ หมูอบผู้ใหญ่วันก็ยังอยู่นะครับนี่ ร้านขนมหวานร้านขนมหวาน มีสลิมมีลอดช่องนะครับมีแตงไทยนี่ เยอะแยะเลยนะครับ มีอะไรด้วยนะ ข้าวเหนียวทุเรียนมะม่วงก็มีนี่ อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง เส้นเล็ก จากโรงงานนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยว ราคาไม่แพงครับสูง26 บาท ครับมาอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านขนมฝักบัวนะครับขนมฝักบัว ก็จะมี ปลาดุกย่างด้วยนะครับปลาดุกย่าง ย่างกันใหม่ๆสดๆครับ ทอดมันนะครับ ทอดมัน เต้าหู้ทอดอยู่ด้านในนี่นะครับ แล้วก็ห่อหมก20 บาทนะครับ กำลังเริ่มทำกันนะครับช่วงอันนี้ช่วงเช้านะครับ7 โมงนะครับ7 โมงเช้า ขนมถ้วยนะครับขนมถ้วย ร้านขนมปังนายเบนซ์นะครับนี่10 บาท10 บาท แล้วก็มีปลาทูสวัสดีครับ ปลาทูนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ สวัสดีครับ ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะสด ทำกันใหม่ๆสดๆทุกวันนะครับแน่ มีสลัดผักด้วย สาคูไส้หมูด้วยนี่
กลัวรวยไม่ทันเขาพี่
<laughs>
กลัวรวยไม่ทันเขา
ทีแรกเห็นทำแค่อย่างเดียวนี่ทำ3 อย่างเลย
กลัวรวยไม่ทันเขาน้องมาที่หลังกลัวรวยไม่ทันเขา มา10 บาทเลยจ้านี่ลืมป้ายมาจ้ะ นี่ลืมเอาป้ายมา รีบออกจากบ้าน
อันนี้เป็นเกี๊ยวเนาะเกี๊ยวนี่ชิ้น10 บาทเนาะ เกี๊ยวเด้งเกี๊ยวหมูเด้งนะครับมีหลายอย่างนะครับนี่ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็น น้ำยา ซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาถูพื้นนะครับกะลอนละ150 บาทนะครับยังมีขายอยู่นะครับ เป็นช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับอันนี้คือด้านในจาก โกดังไปยัน ด้านหน้าโกดังนะครับ มีร้านอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปต่อ EP 2นะครับว่าด้านนอก แน่ จะมีร้านอะไรบ้างนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอฝาก พี่ๆ FC กดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ